สวัสดีครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีทนสิทธิ์ วันนี้เข้ามาหาเถาวัลย์นะครับเถาวัลย์ผูกตั้งแต่เช้าเลย นะฮะ <coughs> เข้าอยู่ในป่าฮะอยู่ในป่าตั้งแต่เช้าเลย นะครับ เนี่ยยังไม่เจอสักเส้นเลยนะฮะ ดูดิ ไม่ใช่ของหาง่ายๆครับ ตั้งแต่เช้าเงยก้มเงยก้มเงยปวดคอไปหมดแล้วอันนี้ก็เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่แค่พันเฉยๆ ตอนนั้นอีก ขอถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะฮะให้เห็น ว่าความยากลำบากมันแค่ไหน ยากยังไงนะครับแล้วบอกแล้วว่าไม่ใช่หาง่ายๆ เถาวัลย์ผูก ที่ขายถูกๆระวังไว้ได้เลยครับ เหนื่อยจนพูดจะไม่ออกอยู่แล้วผม ดูฮะ ดูด้วยกัน เหนื่อย อยู่ในป่านะเนี่ย ตั้งแต่เช้าแล้วพยายามหา นะครับเพราะว่ามีลูกค้าอยากได้ เราก็พยายามหาให้ แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่หาง่ายๆ ดูได้ ว่าผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์หาในป่าจริงครับ ของหาจริงนะฮะ ไม่ใช่ว่าเอามาผูกเองเหมือนที่ใครบางคนพูดนะครับ ไม่เคยทำแบบนั้นนะฮะผม ลูกค้าที่เคยซื้อกับผมแล้วจะรู้ครับว่าผมเป็นยังไงนะฮะ ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย ถ้าเจอสักเส้นก็ถือว่าไม่เหนื่อยฟรีฮะหนูตรงนู้นก็มีอีกเนาะเถาวัลย์เป็นเถาวัลย์เดี๋ยวไปดูตรงนู้นมั่ง ขอถ่ายเป็นสั้นๆ เหนื่อย ก้มเงยก้มเงยคอเคล็ดไปหมดแล้วครับ <laughs> เนี่ย อ่ะ กี่นาทีเข้าไปแล้วเอ่ย2 นาทีก่อนละ โอเคขอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวขอเดินหาต่อกันนะ เริ่มค่ำแล้วด้วย นะครับผม เดี๋ยวขอหาต่อกัน หนาม ติดหนาม มุด เหนื่อย เหนื่อยฮะเหนื่อย อ่ะโอเคขอสั้นๆนะครับ ได้เดินหาสะดวกหน่อย นะครับผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของที่ทนสิทธิ์ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ เดี๋ยวกลับไปค่อยลงฮะ